ฉันจะแก้แค้นอัญญาให้ได้ ฉันจะจุดหมูทองของข้า แล้วฉันก็จะมีพลังมหาศาล แล้วฉันก็จะต่อสู้สู้เอาชนะน้องสาวข้าให้ได้ รีบไปเร็วๆเข้า เดี๋ยวจะไม่ทัน อัญญา มาหาพี่สิ จะได้รู้ว่าใครจะชนะในสงครามครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอมตะเหมือนสองปีที่แล้ว ฉันจะฆ่าเธอให้ไม่มีอมตะ ฉันจะฆ่าอมตะ แน่จริงก็มาสิ มาโทษจะสารทำไมท่านพี่มีพลังเยอะมหาศาล ข้าจะไม่ยอมให้ท่านพี่ชนะข้า ข้าต้องชนะในสงครามครั้งนี้ สองปีที่แล้ว ท่านพี่ทำให้ข้าเจ็บตัวหนัก ข้าจะไม่ปล่อยท่านพี่ทำร้ายข้าอีกต่อไปแล้ว ข้าจะชนะท่านพี่ ในที่สุด ยาม ยามเผ่าพงเงือกของฉันก็มาละ ยามเผ่าพงเงือกของข้ามาถึงแล้ว ข้าจะฆ่าพี่จริงด้วย นี่มันถึง ยามเผ่าพงเงือกแล้วหรือ เผ่าพันธุ์ยามเผ่าพันธุ์เงือก เป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในตำนาน แสดงว่ามันต้องมีเรื่องลี้ลับของยามชนยามยามเผ่าพันธุ์เงือกแน่นอน แต่ข้าก็จะชนะให้ได้ ไม้นอนเทียนของข้ายังอยู่เหมือนเดิม พี่จุด เทียนหมู ทองไปหรือ <laughs> ข้าก็ว่าทำไมท่านพี่มีแรงเยอะ แต่ของท่านพี่ใกล้จะดับละ ตายซะเถอะท่านพี่ โอมปิติอิ โอมปิติอิ ข้าขอเชิญ ยันยามราตรีสีฟ้า จงมาปิด กั้น ดวงจันทร์ คืนยาม เผ่าพันธุ์เงือกด้วยเถิด อย่านะ ท่านพี่ อย่า อย่า อย่าเลยท่านพี่ อย่า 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 ข้าไม่มีพลัง เหลือแล้ว เจ้าอาจลองดีกับข้าหรืออัญญา ข้าจะชนะเจ้าให้ได้ ยันของท่านพี่นะ ยันของท่านพี่ อันรี กำลังโดนพระจันทร์ ทำลาย และดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงมาที่ยันท่านพี่ ทำให้ยันท่านพี่ กำลังจะ โดนเผาไหม้แตกสลาย แล้วข้าก็จะมีพลังกลับมา เจ็บใจนัก แต่ข้าก็ยังมีหมูทองของข้าอยู่ หมูทองของข้า กำลังจะดับลงแล้ว ข้าต้องรีบไป